ซื้อสลากมั่งมีทวีโชคนะครับ 200,000 บาทถูกรางวัลทุกงวดแน่นอนนะครับจะได้เท่าไหร่คุ้มหรือเปล่านะครับเดี๋ยวเราไปดูกัน ซื้อ 200,000 เนี่ยมันจะถูกรางวัลแบบทุกงวดเนี่ยนะครับคืองวดละ4รางวัลด้วยกันนะครับ ซึ่งจะถูก แน่นอนทุกงวดเลยตลอดระยะเวลา1ปีหรือ12งวดนะครับเดี๋ยวไปดูกันดีกว่า ก่อนอื่นนะครับเรามาทำความรู้จักกันเบื้องต้นนะครับกับ สลากออมทรัพย์ธกส.ชุดมั่งมีทวีโชคนะครับเรียกว่าฝาก100ลุ้น10ล้านบาทนะครับกับตัวสลากซึ่งลุ้นตลอด12เดือนนะครับลุ้นตลอด1ปีเลยนะครับกับตัวสลากตัวนี้แถมเงินที่ฝากนะครับเมื่อครบ กำหนดนะครับยังได้อัตราดอกเบี้ย 0.25% อัตราดอกเบี้ยดูน้อยนิดนะครับแต่จำมาไว้ว่าการฝากสลากเนี่ยเขาเน้นการลุ้นรางวัลเป็นหลักนะครับเราต้องไปดูว่ารางวัลใน1ปีเนี่ย1ปีหรือ12ครั้งเนี่ยที่จะ มีโอกาสถูกเนี่ยนะครับมันมีรางวัลอะไรบ้างนะครับและคุณมีโอกาสถูกรางวัลใหญ่10ล้านบาทโดยที่เงินต้นไม่หายไปไหนนะครับนี่คือข้อดีของตัวสลากนะครับไม่ว่าจะเป็นสลากของธนาคารอะไรก็แล้วแต่นะ เรามาดูกันดีกว่านะครับว่า แต่ละรางวัลมีอะไรบ้างนะครับ จำนวนรางวัลนะครับรางวัลที่1เสี่ยงหมวดนะครับจำนวน1รางวัลรางวัลละ10ล้านบาทเลยนะครับรางวัลที่1ต่างหมวดนะครับจำนวน99รางวัลรางวัลละ 10,000 บาทรางวัลที่2หมุน3ครั้งนะครับ300รางวัลรางวัลละ500บาท 5,000 บาทนะครับรางวัลที่3หมุน10ครั้งนะครับจำนวน 1,000 รางวัลนะครับรางวัลละ 2,500 บาทรางวัลที่4หมุน20ครั้งนะครับจำนวน 2,000 รางวัลรางวัลละ 1,000 บาทรางวัลที่5หมุน100ครั้งนะครับจำนวน 10,000 รางวัลรางวัลละ500บาท รางวัลเลขท้าย4ตัวนะครับหมุน1ครั้งนะครับจำนวน 100,000 รางวัลรางวัลละ50บาท รางวัลเลขท้าย3ตัวหมุน2ครั้งนะครับจำนวน2ล้านรางวัลรางวัลละ20บาทนะครับรวมรางวัลนะครับต่องวดเนี่ย2,113,400 รางวัลนะครับรวมมูลค่ารางวัลคือ66ล้านบาทนะครับ66,990,000 บาทนะครับออกรางวัลในวันที่16ของทุกเดือนนะครับออกครั้งแรก16กรกฎาคม66นี้นะ ซื้อสลากออมทรัพย์ธกส.ชุดมั่งมีทวีโชค 200,000 บาทจะได้รับ 2,000 หน่วยนะครับพอได้รับ 2,000 หน่วยเนี่ยนะครับตัวอย่างผมซื้อ เลขนะครับ 10000 ถึง 1002000 นะครับ จะได้ รับรางวัลนะครับเลขท้าย3ตัวจำนวน4รางวัลทุกงวดอย่างแน่นอนนะครับไม่รวมรางวัลอื่นที่มีโอกาสได้รับ นะครับอีกนะไม่รวมรางวัลอื่นๆนะครับรางวัลอื่นๆเนี่ยไปลุ้นเอาว่า คุณจะมีดวงขนาดไหนนะครับเพราะนั้นสรุปคือเลขท้าย3ตัวนะครับรางวัลละ20บาทจำนวน4รางวัลนะครับ20คูณ4ก็80บาท นะครับต่องวดนะคุณจะได้รับ80บาท80คูณ12ก็คือคูณตลอด12งวดนะครับได้960บาท และเมื่อครบกำหนดนะครับดอกเบี้ยเนี่ย 0.25% ก็จะได้รับนะครับดอกเบี้ย500บาท 200,000 บวก500นะครับเป็น 2,500 บาทนะครับถูกรางวัลทุกงวด80บาท งวดละ80บาทคูณ12ก็960 2,500 บาทบวก960เท่ากับ 21,460 บาทนะครับที่คุณจะได้รับนะครับเมื่อครบกำหนด นะเมื่อสลากครบกำหนด แน่นอนละว่าไอ้รางวัลเนี่ยนะครับมันจะได้รับทุกงวดแล้วมันจะโอนเข้าบัญชีแน่นอนนะครับแต่อันนี้สรุปให้ฟังนะครับซึ่ง รางวัลอื่นๆเนี่ยไปลุ้นเอามีโอกาสได้นะโดยเฉพาะรางวัลลุ้นรับ10ล้านบาทนะใครสนใจใครเป็นขาออมใครเป็นขาเสี่ยงโชคห้ามพลาดเด็ดขาดเลยนะครับ ก่อนจากกันมีคำถามอะไรสามารถสอบถามกันเข้ามาได้และเดี๋ยวคงจะ ออกซีรีส์นะครับฝากสลาก ออกมาเรื่อยๆนะครับว่าฝากสลากนี้ นะครับได้รับอัตราดอกเบี้ยนะครับหรือมีโอกาสถูกเท่าไหร่นะครับ แล้วก็ได้เยอะไหมเพื่อเป็นแนวทางในการตัดสินใจคือสาย ฝากสลากเนี่ยนะครับเขาไม่ได้เน้น ย้ำอีกครั้งหนึ่งนะว่าฝ่าย ฝากสลากเนี่ยเขาไม่ได้เน้นอัตราดอกเบี้ยอะไรหรอกถ้าเป็นเน้นอัตราดอกเบี้ยเนี่ยคุณไปฝากประจำดีกว่า มันเน้นการถูกรางวัลนะครับมีโอกาสลุ้นสำหรับใครที่เป็นสายเสี่ยงดวงสายมีดวงด้านนี้ด้านเสี่ยงโชคอะไรอย่างเงี้ยนะครับก็ลองดูนะ ก่อนจากกันนะครับฝากกันไว้หน่อยข้อมูลดีๆจากธนาคารแห่งประเทศไทยนะครับมาตรการป้องกันความเสี่ยงและปิดช่องโหว่ภัยทางการเงินทุกรูปแบบจะทำให้คุณนะครับปลอดภัยและก็ลดการสูญเสียนะครับเงินได้ทุกช่องทางเลย1เลยนะครับข้อกำหนดงดส่งลิงก์ผ่าน SMS อีเมลนะครับรวมถึงลิงก์ขอข้อมูลสำคัญเช่นชื่อผู้ใช้งานรหัสผ่านหรือเลขบัตรประจำตัวประชาชนผ่านโซเชียลมีเดียนะครับซึ่งจะเริ่มกุมภาพันธ์ 66 นะครับเสร็จทุกแห่งมิถุนายน 66 นะครับ ปิด SMS นะครับและเบอร์ call center ที่แอบอ้างเป็นธนาคารปิดเว็บไซต์หลอกลวงนะครับรวมทั้งหน่วยงานที่เกี่ยวข้องแล้วเสร็จแล้วทุกแห่งนะครับจำกัด1บัญชีใช้งานกับ Mobile Banking ได้เพียง1อุปกรณ์ต่อ1ธนาคารเสร็จทุกแห่งมีนาคม 2566 นะครับ เพราะนั้นถ้าใครเจอลิงก์แปลกปลอม SMS อีเมลนะครับ ขอข้อมูลสำคัญอ้างตัวว่าเป็นสถาบันทางการเงินต่างๆ ย้ำอีกครั้งหนึ่งว่า ลิงก์เหล่านั้น อาจจะเป็นลิงก์ของมิจฉาชีพ ห้ามคลิก ห้ามกรอกข้อมูล ห้ามให้ข้อมูลเหล่านั้นเด็ดขาดนะครับ ห้ามติดตั้งด้วยนะ เพราะนั้นห้ามติดตั้งเลย แล้วก็แจ้งเตือนบน mobile banking ก่อนทำธุรกรรมทุกครั้ง และให้ผู้ใช้ประเมินการตระหนักรู้ต่อภัยทุจริตเป็นระยะนะครับ ซึ่งจะเริ่มแล้วมีนาคม 2566 เสร็จทุกแห่งมิถุนายน 2566 ปรับปรุงระบบการรักษาความปลอดภัยบน mobile banking ให้อัปเดตสม่ำเสมอจะช่วยลดนะครับการแฮ็กการเข้าไปนะครับ การที่มิจฉาชีพนะครับ รีโมทคอนโทรลเข้ามานะครับ เริ่มกุมภาพันธ์ 66 เสร็จทุกแห่งมีนาคม 66 ยืนยันตัวตนขั้นต่ำนะครับ ด้วยสแกนใบหน้าเมื่อเปิดบัญชีแบบไม่ได้ไปสาขา เปลี่ยนวงเงินหรือโอนเงินมูลค่าสูงนะครับ ก็สแกนใบหน้ามันจะช่วยป้องกันอย่างน้อยนะครับ ถ้าเกิดมีใครรีโมท เครื่องเข้ามาที่ตัวมือถือนะครับ แล้วมันจะโอนเงินที่มีมูลค่าสูงๆเนี่ยมันก็ต้องใช้ใบหน้าใช่ไหมถ้าเกิดเรารู้ทันนะครับ รู้ทันเราก็ไม่ให้ใบหน้ามันก็จะลดการสูญเสียวงเงินที่มีมูลค่าสูงนะครับกำหนดเพดานวงเงินการถอนการโอนสูงสุดต่อวันให้เหมาะสมกับความเสี่ยงของกลุ่มผู้ใช้บริการแต่ละประเภทนะครับเริ่มกุมภาพันธ์ 66 เสร็จทุกแห่งมิถุนายน 66 มันจะทำให้นะ คุณสูญเสียได้น้อยลงเรียกว่าจำกัดวงเงินความเสียหายจากที่เสียหมดบัญชีเป็นแสนนะครับอาจจะเสียแค่หลักพันอะไรประมาณนี้นะครับทั้งหมดทั้งมวลนะครับ ต้องมีสตินะครับทุกครั้งนะในการใช้บริการและจำไว้เสมอว่าธนาคารไม่ได้ขอข้อมูลส่วนตัวคุณผ่านทางโทรศัพท์หรือให้คุณติดตั้งดาวน์โหลดนะครับแอปพลิเคชันแปลกปลอมแอปพลิเคชันอะไรก็ไม่รู้นะครับหรือกดลิงก์เพื่อกรอกข้อมูลอันเนี้ย ธนาคารไม่มีแน่นอนเพราะนั้น อย่านะถ้าเจอพวกนี้ปิดทันทีอย่าไปสนใจนะครับ